วิธีบำรุงกล้วยไม้งามแบบง่ายๆ ได้ผลดีมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับช่อง Rose Aesthete นะคะ วันนี้โรสจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการบำรุงกล้วยไม้งามนะคะ แบบง่ายๆในสไตล์ที่โรสทำค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็นำกระเทียมค่ะนำมาตำนะคะ โรสก็กะๆเอาค่ะ ใช้กระเทียมประมาณ 2-3 หัวนะคะ นำมาตำในครกแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ ก็อาจจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ วิธีนี้นะคะโรสก็เห็นชาวต่างชาติเขาทำคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการดูแลกล้วยไม้นะคะ แล้วก็โรสไปหาข้อมูลเพิ่มเติมคือกระเทียมมีประโยชน์นะคะ สารอาหารที่บำรุงพวกพืชผักก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็บำรุงพวกกล้วยไม้แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปผสมกับน้ำเปล่าค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าโรสจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวจะมีประโยชน์ในการบำรุงไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะโรสก็จะนำกระเทียมที่ตำเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆนำมาผสมกับน้ำซาวข้าวที่โรสเก็บไว้นะคะ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แถมพิเศษนะคะนี่ค่ะยาพารานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ1เม็ดค่ะเพื่อนๆ ยาพารามีประโยชน์มากๆต่อพืชผักแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีสารนะคะที่ช่วยป้องกันพวกเชื้อราอะไรต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดินค่ะเพื่อนๆที่จะทำให้รากเป็นเชื้อราอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนโรสก็ยังไม่ค่อยมีความรู้มากนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนโรสก็ลองทำไปถือว่าได้ผลนะคะ เท่าที่ทำมาค่ะ หลังจากที่ผสมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะโรสก็จะแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะเพื่อนแล้วก็จะนำมาเทใส่ถังพ่นยาแบบนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆเทน้ำลงไปนะคะ เพื่อนๆต้องระวังไม่ให้มีกากอะไรหลุดลอดลงไปในถังได้เลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่เราปั๊มค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ เขาจะไปอุดตันค่ะเพื่อนๆทำให้น้ำไม่ออกนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปในถังนะคะ ให้เกือบเต็มค่ะเพื่อนๆให้พอประมาณที่สามารถปิดได้นะคะ น้ำไม่ล้นออกมานะคะ นี่ค่ะง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาฉีดพ่นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ถังแบบนี้นะคะก็ถือว่าไม่หนักมากค่ะ พอที่จะทำเองได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็แบกไปประมาณนี้นะคะ ปั๊มๆค่ะเพื่อนง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นนะคะ กล้วยไม้ที่ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นวิธีการบำรุงกล้วยไม้ง่าย ๆนะคะ ในสไตล์ที่โรสทำค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้วัตถุดิบที่เรามีในครัวเรือนนะคะ เพื่อนๆแค่กระเทียมนะคะ น้ำซาวข้าวแล้วก็ยาพาราเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆโรสก็ใช้วิธีการบำรุงกล้วยไม้ด้วยวิธีนี้นะคะ มาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆถือว่าได้ผลมากๆเลยค่ะ กล้วยไม้นะคะ ตั้งแต่ที่โรสนำมาปลูกค่ะ เขาก็ออกดอกให้โรสได้ชื่นชมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆ สีสันสวยงามน่ารักสดใสสดชื่นมากๆเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำไปรดบำรุงพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ แล้วก็พืชผักในสวนได้อีกด้วยค่ะเพื่อนๆ ทำทั้งทีนะคะโรสก็จะถือโอกาสนำมาฉีดรดบำรุงไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ที่แขวนตามมุมต่างๆ แล้วก็ที่ปลูกเกาะไว้กับต้นไม้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นบำรุงนะคะ แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้หลังจากที่โรสฉีดพ่นบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ดอกกล้วยไม้ก็ออกช่อเพิ่มตามมาอีกหลายช่อเลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีช่อมากกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าโรสไม่สะดวกที่จะมาถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยมาถ่ายช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะช่อนี้เป็นช่อที่ตอนที่โรสฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆ กำลังเริ่มบานๆนะคะ ยังมีตุมๆอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังบานงามเลยนะคะ แล้วก็มีช่ออื่นๆอีกเพียบ มีที่เหี่ยวไปบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ่ายไม่ทันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็สีน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อน ถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากๆในการใช้รดบำรุงกล้วยไม้ในสวนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ได้ผลที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย